ลงคลิปยังไงให้ได้ยอดวิวเพิ่ม สวัสดีค่ะ สร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สมมุติว่าเรามีคลิปอยู่ในมือคลิปหนึ่ง เราจะทำยังไงให้ได้ยอดวิวเพิ่ม วันนี้สร้างเงินในอากาศมีสี่ขั้นตอนหลักๆ จะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ แนะนำนะคะ เล่าให้ฟัง ไม่ได้สอน ไม่จำเป็นต้องเชื่อกันก็ได้ค่ะ ฟังไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆก็พอค่ะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มแรกเลยนะคะ สมมุติว่าเรามีคลิปอยู่ในมืออยู่แล้วคลิปหนึ่ง สิ่งที่สำคัญตอนที่เราจะลงคลิปก็คือ ชื่อคลิปค่ะ ชื่อคลิปเป็นสิ่งที่สำคัญในการให้ผู้คนค้นหาคลิปของเราง่ายขึ้นค่ะ พยายามหา keyword มาตั้งชื่อคลิปค่ะ หาคำที่กระชับ ค้นหาง่าย แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ keyword พวกนี้ช่วยได้ค่ะ ข้อที่สอง ลงคลิปสม่ำเสมอค่ะ ความสม่ำเสมอนี่แหละที่จะทำให้ เอ ไอ เปิดการมองเห็นได้ง่าย ข้อที่สาม เมื่อมีคนเห็นคลิปของเพื่อนๆแล้ว เราจะทำยังไงให้คนกดเข้ามาดูคลิปเรา สร้างเงินในอากาศใช้พาดหัวค่ะ ใช้คำพาดหัวตัวใหญ่ๆ คำพาดหัวที่น่าสนใจ คำพาดหัวพวกนี้จะทำให้คนอยากเข้ามาดูคลิปเราค่ะ ข้อที่สี่ เมื่อมีคนหลงเข้ามาในคลิปเราแล้ว จะทำยังไงล่ะให้คนดูคลิปเราจนจบและมีส่วนร่วมกับคลิปของเรา เนื้อหาของคลิป คอนเทนต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆแล้วค่ะ เนื้อหาของคลิปเป็นสิ่งสำคัญจริงๆค่ะ ที่จะช่วยดึงดูดคนให้อยู่ในคลิปของเราจนจบ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ มีการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดให้กำลังใจกัน สร้างเงินในอากาศหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่หลายๆท่านนะคะ สู้ๆค่ะ เพจเราจะโตไปด้วยกัน